สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านคะ ดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ท่านค่อนข้างที่จะดวงดีและโดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดโชคลาภมาจากไหนมารับฟังกันเลยค่ะ ดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่17สิงหาคมไปจนถึงวันที่17กันยายนปี2567นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีกรกฎจะมีเรื่องราวที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น ท่านมีโชคลาภ แต่อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะโชคลาภของแต่ละท่านนั้น จะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ในช่วงระยะเวลานี้โอกาสใหม่ๆด้านการงานจะเข้าหา ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มหากท่านใดที่มีเป้าหมายด้านการเงิน ให้ท่านเดินเข้าไปหาพุ่งชนทำให้เต็มที่นะคะเพราะว่าโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้เงินนั้นมาในช่วงระยะเวลานี้อย่างที่บอกช่วงนี้ท่านโดดเด่นด้านการเงินอยากได้เงินจากตรงไหนให้เร่งลงมือทำในช่วงระยะเวลานี้ไอเดียใหม่ๆด้านการหาเงินก็จะเข้าหา นะคะ และที่สำคัญท่านมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนหากท่านสามารถทำอะไรได้ในช่วงระยะเวลานี้และหวังว่าจะได้เงินนั้นมาอย่ารอช้านะคะเพราะว่าสิ่งที่ท่านหวังท่านจะได้มา หลังจากวันที่17สิงหาคมเป็นต้นไปถึงวันที่19กรกฎาคมถึง19กันยายนนะคะ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัดหนักมาก ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะสังเกตได้เลยว่าการเงินของท่านหมุนได้คล่องขึ้น เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่การเงินของท่านติดขัดมีปัญหาท่านจะสามารถแก้ไขได้เสมอและที่สำคัญการเงินของท่านเข้ามามากขึ้น ใครบางคนภายในครอบครัวก็จะคอยช่วยเหลือท่านในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวใดก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะสิ้นสุดการรอคอยนะคะ ท่านมีโอกาสได้รับข่าวที่ท่านรอคอยช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะขยันมากๆหาเงินเก่งมากเมื่อใดก็ตามที่ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน นะคะ หากท่านตั้งใจที่จะหาเงินจริงๆท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ และในช่วงระยะเวลานี้บางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นกู้ยืมสำเร็จได้รับการอนุมัติวงเงินฉะนั้นหากท่านตั้งใจที่จะทำเรื่องขอกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินต่างๆให้ท่านนั้นเร่งเตรียมเอกสาร เร่งดำเนินการอย่ามัวแต่รออย่ามัวแต่ ผลัดวันประกันพรุ่ง อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเร่งแล้วจะดีในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าท่านจะได้เงินมาเร็วนั่นเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ไม่ว่าจะมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่การเงินของท่านนั้นอยู่ในช่วงที่ว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ลองมองหาไอเดียใหม่ๆมาช่วยส่งเสริมการขายนะคะเช่นอาจจะเป็นการจัดโปรโมชั่นที่ไม่ซ้ำกับเจ้าอื่น และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ท่านเหนื่อยยอมเหนื่อยนิดนึงนะคะ ให้ท่านนั้นพูดคุยกับลูกค้าเองขายเองช่วงนี้ท่านขายของเก่ง และที่สำคัญลูกค้านิยมชมชอบในตัวท่าน นอกจากท่านจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้น หากท่านยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาไพเราะนะคะ ไม่น่าบึ้งหน้างอบอกเลยว่านี่คือจุดขายของท่านลูกค้าใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเป็นลูกค้าที่น่ารักจะเป็นลูกค้าสำหรับท่านในระยะยาวมีโอกาสได้ออเดอร์ที่ท่านนั้นชื่นอกชื่นใจด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะขายอะไรก็ตาม ลูกค้านิยมชมชอบอาจจะชอบสินค้าด้วยชอบในตัวท่านด้วยนะคะฉะนั้นท่านเองก็จะต้องซื่อสัตย์สำหรับท่านใดที่ซื่อสัตย์ต่องานซื่อสัตย์ต่อการทำมาค้าขายและยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าหน้าบึ้งไม่ใช่ลูกค้าเดินเข้ามาโอ้โหทำหน้าเหมือนไม่อยากจะต้อนรับ ไม่เอานะคะอันนี้ด้วยความรู้สึกส่วนตัวด้วยนะบางครั้งไปซื้อสินค้าซื้ออาหารเหมือนกับว่าลูกค้า เข้าไปขอไม่เอาค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะเข้าไปขอท่านก็ต้องยิ้มแย้มนะคะหน้าตาเป็นมิตรในช่วงระยะเวลานี้เสน่ห์อยู่ที่ใบหน้าและวาจาที่ท่านพูดฉะนั้นยิ้มแย้มเถอะค่ะแค่ลูกค้าเห็นหน้าลูกค้าก็อยากแวะแล้วเมื่อลูกค้าแวะท่านจะทำยังไงให้ลูกค้าซื้อสินค้า จากท่าน ทำได้เลยในช่วงระยะเวลานี้คุยเก่งนะคะขายของเก่งฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเถอะค่ะรับรองคนจะเข้าหาขายดีขายได้มีกำไรพิเศษพิเศษนะคะ ไม่ว่าท่านจะขายอะไรก็ตาม ยิ้มเข้าไว้ จะเหนื่อยแค่ไหนจะโมโหยังไงห้ามแสดงออกเด็ดขาดเพราะเราคือผู้ให้บริการนะคะ ลองดูนะคะลองมองหาช่องทางใหม่ๆมาช่วยส่งเสริมการขายดูค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านนั้นขยับค่ะขยับนะคะอย่าการขายอย่านิ่งลูกค้าจัดโปรโมชั่นแบบนี้ท่านจะต้องจัดอีกแบบ นะคะต่อมาในช่วงระยะเวลานี้ สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำเพียงอย่างเดียวแล้วกำลังวิตกกังวลเอ๊ะเราจะเป็นยังไงบ้างการเงินในช่วงระยะเวลานี้บอกเลยนะคะว่าการเงินของท่านนั้นมีใช้จ่ายคล่องมือขึ้นแน่นอนค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นโอ้ยมีเงินทองเต็มกระเป๋า แต่ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสบายใจเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้คำว่าการเงินจะไม่มีคำว่าอับจนหนทางจะไม่มีคำว่าลำบากหากท่านติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือแม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะสำเร็จนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่กำลังพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์คุยงานคุยธุรกิจในช่วงระยะเวลานี้นะคะคำพูดคำจาของท่านนั้นดูน่าเชื่อถือพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีเหมาะแก่การพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ท่านมีความรู้สึกว่าพูดที่ท่าน ไม่ใช่ว่ามีความรู้สึกพูดเรื่องอะไรก็ได้ที่ท่านกำลังอึดอัดลำบากใจได้ทั้งสิ้นพูดได้หมดเลยนะคะหากท่านคิดว่าพูดแล้วท่านจะได้รับ ความสำเร็จท่านจะได้รับสิ่งดีสิ่งดีๆหลังจากการพูดคุยสำเร็จนั่นเองค่ะพูดคุยได้เลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ตัวท่านนะคะ จะมีความรู้สึกว่าฮึกเหิมมีพลังในตนเองส่งผลให้ท่านนั้นไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะด้านการหาเงินมักจะประสบความสำเร็จขอเพียงท่านได้ลงมือทำเถอะมากน้อยท่านจะต้องได้เงินมา และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้หากท่านมีสติในการใช้จ่ายไม่ใช้จ่ายตามใจตัวเองท่านจะมีเงินใช้จ่าย ตลอดรอดฝั่งและที่สำคัญสำหรับบางท่านที่เงินเข้ามาเยอะท่านจะมีเงินเหลือเก็บออมเล็กๆน้อยๆมีดวงได้มาซึ่งสิ่งของบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านพึงพอใจสำหรับบางท่านที่พื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าเสี่ยงลงทุนในช่วงระยะเวลานี้คู่ครองคนรักจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่า สิ่งที่จะได้มาเงินทองความสำเร็จ ที่จะเกิดขึ้นกับแต่ละท่านนั้นจะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่ท่านทำมาด้วยเช่นเดียวกันหากท่านทำดีในช่วงที่ผ่านมาในช่วงนี้ยังไงก็แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆเรื่องการเงินนั้นจะไม่มีคำว่าทางตันนะคะ แต่หากท่านติดขัดมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือค่ะเงินเข้ามาดีนะคะในช่วงระยะเวลานี้แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าการเงินยังเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงยังคงมีอยู่นะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักและบุตรหลานก็ยังคงสูงขอเตือนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังจะทะเลาะกับคู่ครองฉะนั้นขอให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลาใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ให้ได้ระมัดระวังคำพูดโดยภาพรวมดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ท่านการเงินค่อนข้างที่จะเด่นพอสมควรมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มีโชคลาภแต่ว่าให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายอย่างที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหนึ่งเรื่องที่เด่นมากๆในช่วงระยะเวลานี้สำหรับชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎก็คือเรื่องของการเงินนะคะบุตรหลานบ้านและคนในครอบครัวบางคนจะให้โชคให้ลาภค่ะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดระหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นนะคะให้ท่านคือผู้โชคดีมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และเหลือเก็บสวัสดีค่ะ